เมื่อวานสวดอานาปานสติสูตรนะมันมีอยู่ศัพท์หนึ่งก็คือจิตตสังขาระปฏิสังเวทีนะรู้ชัดหรือรู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตสังขาร หรือการปรุงแต่งจิตที่ในพระสูตรท่านก็จะบอกว่ามีสัญญาเวทนา เป็นตัวปรุงแต่งจิตนะ แต่ถ้าดูในพระอภิธรรมทั้งกุศลและอกุศลนั่นแหละเป็นตัวปรุงแต่งจิต นะโดยมีสัญญาและเวทนาเป็นตัวนำ ไม่ใช่มีเฉพาะตัวสัญญาเวทนาแล้วจบแค่นั้น นะเพราะว่าเวลา จิตเป็นกุศลหรืออกุศลเนี่ยแปลว่า มันมีตัวอื่นอยู่ร่วมด้วยนะเพียงแต่ว่าตัวสัญญาเวทนานั้นมันประกอบกับจิตทุกดวงอย่าลืม มันเป็นตัวนำ มันดึงให้ตัวโลภะโทสะโมหะหรืออโลภะโทสะโมหะ เกิดร่วม นะก็ดูที่ว่า จิตในขณะนั้นนะมันปรุงแต่งเป็นกุศลหรืออกุศลแค่นั้นเอง มันเวลาเราเจอศัพท์พวกนี้นะ นะเราปฏิบัติไปเนี่ยสังเกตดูก็จะเห็น นะว่า นะทางพระสูตรนั้นท่านอธิบายไว้โดยย่อแค่นั้นเองนะ แต่พระอภิธรรมนั้นอธิบายไว้โดยพิสดาร แยกแยะรายละเอียดทั้งหมด นั้นเวลาเราปฏิบัติก็ไปสังเกตดูจิตตัวเองแค่นั้นนะ มันนึกเรื่องหนึ่งขึ้นมาก่อนมีความคิดตามมาแล้วก็มีโทสะตามมาอะไรอย่างเงี้ยนะ อย่าลืมว่าตัวเวทนานั้นนะเป็นตัว ผลนะ ไม่ใช่เป็นตัวเหตุ นะเพราะเวลามีความสุขความทุกข์เกิดขึ้นอย่างเงี้ยนะ นะตัวสัญญาจะเข้าไปเทียบเคียง เปรียบเทียบอารมณ์ในอดีตกับอารมณ์ปัจจุบันเนี่ย แล้วก่อให้เกิด กุศลบ้างก่อให้เกิดอกุศลบ้างตามมาเนี่ยนะ นะพอนึกแล้วมันก็คิดนะตัวสัญญานึก นะบางทีเราก็ถูกสัญญาหลอกเขา เวลาปฏิบัติอยู่เนี่ยนะ มันไปนึกเรื่องโน้นนึกเรื่องนี้เราคิดปรุงแต่งเรื่อยเปื่อยจิตก็หลงอยู่ในอารมณ์นั้น นะหรือแม้กระทั่ง นะดูลมหายใจอยู่ก็ไปนึกเรื่องลมหายใจอะไรขึ้นมาสักอย่างไม่รู้แล้วก็ไปอยู่กับลมหายใจที่นึกเอา ไม่ได้อยู่กับลมหายใจจริงๆนี่นะ ตอนเพราะฉะนั้นก็ระวัง ไม่ว่าจะอะไรเกิดขึ้นก็ตามให้กลับมาอยู่กับความรู้สึกตัว อย่างเช่นเห็นนิมิตนี่นะ พอนิมิตเกิดเนี่ยบางทีบางคนก็ไปอยู่กับนิมิตนะ หรือบางทีบริกรรมอย่างเนี้ยบริกรรมก็เกิดจากความนึกเอานั่นแหละ คำบริกรรมทั้งหลายเนี่ย นึกเอาพุทโธพุทโธ พองหนอยุบหนออะไรก็แล้วแต่ บางคนก็ไปอยู่กับคำบริกรรม นะพอปฏิบัติแล้วก็ไม่ไปไม่มา ติดอยู่แค่คำบริกรรมนะอยู่คำบริกรรมแล้วก็สงบดีอย่างเงี้ยนะ กลายเป็นว่า ไปติดอยู่กับตัวสัญญาเก่า นะ มันจะบริกรรมก็ได้แต่ว่าให้กลับมาอยู่ความรู้สึกตัว รู้สึกตัวอยู่ไหมถ้ารู้สึกตัวอยู่ใช้ได้แต่ถ้าไม่รู้สึกตัวก็จะ นะกลายเป็นไปติดอยู่กับอารมณ์ที่เป็นบัญญัติ นะอันนี้ก็ต้องระวัง เพราะถ้าเราไม่เห็นตัวสภาวะจริงๆนะ นะ มันก็จะไปติดอยู่แค่ความนึกความคิดอยู่แค่นั้นนะ นะ ถ้ากลับมาอยู่ความรู้สึกตัวเนี่ยมันก็จะ อารมณ์พวกนั้นก็จะอยู่ไม่นานนักนะแล้วก็จะดับไปแล้วก็เปลี่ยนเรื่องใหม่ นะอย่าลืมว่า ความคิดนึกทั้งหลายนี่เป็นเรื่อง ที่มันทำงานของมันโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะ จิตก็จะเอาอารมณ์ในอดีต มาปรุงแต่งเรื่อยเปื่อยไปนะ ปรุงแต่งไปในอดีตมั่งปรุงแต่งไปในอนาคตบ้างอะไรก็แล้วแต่ แต่ได้อยู่กับปัจจุบันก็คือกลับมาอยู่ความรู้สึกตัวในคำว่าปัจจุบันเนี่ยอยู่ความรู้สึกตัวนะไม่ได้ไปอยู่กับ อะไรอย่างอื่น นะไอ้ฉันก็อยู่กับปัจจุบันนะฉันก็พุทโธพุทโธอยู่อย่างเงี้ยนะ ไอ้พุทโธพุทโธอย่างนั้นนะกลายเป็นว่าไปติดอยู่กับบัญญัตินะไม่ได้ติดอยู่กับอารมณ์ที่เป็นปรมัตถ์ นะพอไม่ได้อยู่กับอารมณ์ที่เป็นปรมัตถ์ก็ไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงเกิดดับ ของรูปของนามพอไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงเกิดดับของรูปของนามก็ได้แค่ความสงบแค่นั้นเองอย่างมากนะ ท่านวิธีการนี้ทำให้สงบเยอะแยะนะฝรั่งสอนไว้เยอะแยะนะไปดู นะหรือลัทธินิกายอื่นๆที่เขาสอนเอาไว้เยอะแยะไปหมด ที่จะให้มันสงบเนี่ยนะ พอสงบแล้วก็ไป มีอภิญญาจิตเกิดตามมาบางทีก็ไปเห็นโน่นเห็นนี่อะไรแปลกๆเนี่ยนะ นะมีสภาวะจิตที่พิเศษขึ้นมา ไปเที่ยวรู้เที่ยวเห็นอะไร ประหลาดพิสดารขึ้นมาแล้วก็ไปหลงติดอยู่ในอารมณ์พวกนั้น นะมันก็ถูกสัญญาหลอกอยู่นั่นแหละ นะ มันอย่าไปเชื่อมันนะ อะไรเกิดขึ้นรู้ทันแต่ว่าไม่เอาอะไรกับมันสักอย่างนะ นะมันจะทำให้สภาวะการภาวนาของเราเจริญก้าวหน้า ขึ้นไปได้เรื่อยๆนะอันนี้ต้องระวัง นี่ท่านมีอยู่คำนึงก็คือให้ปลดปล่อยจิต ปัสสัมภยัง จิตสังขารังนะ นะ หรือปัสสัมภยังกายสังขารังเนี่ยนะเราเห็นสองศัพท์นี้ นะปลดปล่อย การปรุงแต่งกายปลดปล่อยการปรุงแต่งจิตอะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นไปดูไอ้ปล่อยคือปล่อยอะไรนะ ก็ปล่อยให้เขาทำงานไปนะเพียงแต่ว่าไม่เข้าไปยึดถือว่าจิตเป็นของเราหรือกายเป็นของเรานะ ถ้าเราภาวนาได้ถูกต้องเนี่ย นะแม้กระทั่งตัวผู้รู้นั่นเองก็ไม่ยึดเอาไว้ ไม่ยึดเอาไว้เป็นของเรานะมันผู้ภาวนาหลายคน ก็จะมีความรู้สึกว่ารู้ก็เหมือนไม่รู้ไม่รู้ก็เหมือนรู้อยู่ เพราะมันจะมีความรู้สึกว่าไม่มีเรารู้อะไร ปฏิบัติใหม่ๆฝึกที่จะรู้ นะพอทำชำนาญแล้วรู้ตัวอยู่ทั้งวันบางทีนะ แต่มันจะมีความรู้สึกอย่างหนึ่งก็คือมีเรารู้ มีเรารู้อยู่อย่างนั้นแหละ พอถึงจุดหนึ่งครูบาอาจารย์ก็จะปล่อยบอกว่าให้ ให้ พบผู้รู้ก็ให้ฆ่าผู้รู้อย่างเงี้ยนะ พบพุทธะก็ให้ ทำลายพุทธะเสียอย่างเงี้ยนะพุทธะคือผู้รู้เนี่ย อันนั้นสำนวนของมหายานเขา เพราะฉะนั้นพบผู้รู้ก็ให้ทิ้งมันไปนะไม่ยึดถือเอาไว้ นะพอรู้ชัดเข้าชัดเข้าชัดเข้านั่นก็จะไปยึดจิตอยู่อย่างนั้นเอง นะก็ให้ทิ้งผู้รู้นั้นไปทีนี้ความรู้ก็จะเริ่มเป็นธรรมชาติมากขึ้นมากขึ้น อันนี้เป็นเรื่องที่มันปรากฏอยู่ในพระสูตร มันเอาแค่สวด สวดอย่างเดียวไม่มีประโยชน์อะไรนะให้ฝึกไปด้วย ฝึกไปแล้วก็สังเกตไป พอจิตเป็นกลางต่ออารมณ์เนี่ยมันจะเริ่มปล่อย นะปลดปล่อยนะปลดปล่อยอารมณ์ทั้งหลายที่ยึด เข้าไปเห็นนั่นแหละนะรู้แล้วก็ไม่เอาอะไรมันสักอย่างหรือสำนวนพระไตรปิฎกใช้คำว่าสักว่า นะสักว่ารู้สักว่ารู้อย่างเงี้ยนะ มันสักว่าเนี่ยมันก็จะเห็นว่า ใหม่ๆก็ เห็นกายที่ไม่ใช่เราอย่างเงี้ยนะมันปลดปล่อยกาย นะเห็นแต่จิตผู้รู้ที่เข้าไปรู้อยู่นั้นเป็นเราอยู่อย่างเงี้ยนะการนี้เขาเรียกว่าการแยกกายแยกใจ แยกสิ่งที่ แยกผู้รู้ออกจากสิ่งที่ถูกรู้อย่างเงี้ยนะ นะก็จะเป็นอย่างเงี้ยสักระยะหนึ่ง พอนานเข้านานเข้าพอภาวนาไปภาวนาไป ก็จะเห็นว่าแม้กระทั่งผู้รู้เองก็รู้แล้วก็ดับ นะผู้รู้เองก็เป็นก้อนทุกข์ก้อนหนึ่งนะ นะเป็นทุกข์ในไตรลักษณ์นั่นแหละนะฮะตกอยู่ใต้กฎของไตรลักษณ์ นะก็ไม่เอาจิตนะ นะก็จะวาง จิตออกไป นะปล่อยเขาทำงานไปแต่ไม่ไป นะ ยึดถือเอาไว้อย่างเงี้ยนะ นะอันนี้พูดง่ายๆนะแต่ว่าเวลาทำจริงไม่ได้ง่ายหรอก นะแต่ว่าจะค่อยเห็นชัดขึ้นมาเองเวลาเราปฏิบัติไป นะ ทีนี้เห็นว่าที่มันทุกข์ๆอยู่นี่ก็เพราะไปยึดถือจิตอยู่นี่แหละไอ้กายน่ะไม่เท่าไหร่หรอก เพราะกายนี่พระเจ้าตรัสไว้อย่างนั้นนะกายนี่มันเสื่อมไปเรื่อยๆมันเริ่มไม่อยากจะยึดถือครอบครองมาแล้วนะ นะพอแก่ตัวเข้าก็เริ่มเสื่อมโน่นเป็นนี่ป่วยโน่นนี่นั่นอะไรไปเรื่อย นะแต่จิตนี่มันจะรู้สึกว่ามันมีมีเราอยู่ในจิตอย่างเงี้ยมีจิตอยู่ในเราอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลา นะแต่นี้ถ้ายังไม่ นะปล่อยวางจิตผู้รู้ออกไปเนี่ย มันก็จะมีเราเป็นโน่นมีเราเป็นนี่อย่างนั้นนะ อย่างที่พระเจ้าเปรียบเทียบไว้เหมือนกับลิงที่ โหนกิ่งไม้โน่นกิ่งไม้นี้เรื่อยไปอย่างเงี้ยนะ นะมันเกิดดับเกิดดับรวดเร็ว การที่จะไปวางว่าจิตนี่ไม่ใช่เรา การที่จะปล่อยวางก็ไม่จะไปคิดเอานะมันวางมันเองปัญญาเกิดแล้วมันก็วางมันเอง อันนี้เป็นเรื่องยากนะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะทำไม่ได้ นะทุกคนทำได้ทั้งนั้นแหละ เช่นเวลาปวดขึ้นมาอย่างเงี้ยนะจิตก็จะเข้าไปเพ่งความปวดนั้นโดยธรรมชาติของมันนะ นะแล้วก็จะมีความอยากตามมาว่าเมื่อไหร่จะหายปวดเมื่อไหร่จะหมดเวลานั่งสมาธิ นะมันก็จะยึดถือมันอยู่อย่างนั้น มีเราที่กำลังปวดอยู่ นะ บางทีความปวดนั้นไม่ใช่เราหรอกขาที่ปวดอยู่ก็ไม่ใช่ขาเราหรอกแต่จิตที่เข้าไปรู้อาการปวดนะมันเป็นเราอย่างเงี้ย นะอันนี้น่าเป็นห่วงนะใครที่ติดอยู่อย่างนี้ มันจะเดินต่อไม่ได้ เนี่ยย้อนกลับมาดูจิตตัวเอง นะเรามันอยู่ตรงไหน มันทุกข์อะไรนักหนากับไอ้ขาเนี่ย นะย้อนกลับมาดูจิตตัวเอง ทำไมมันระบมขมขื่นไปหมดนะทั้งตัวบางทีเป็นอย่างนั้นนะ มันให้เจ็บให้ปวดทรมานทุรนทุรายไปหมดจิตเนี่ย นะที่ตัวปวดจริงๆคือ ขามันปวดนะฮะแต่จิตทำไมต้องไปทุกข์กับมันด้วยอย่างเงี้ยนะ มันแยกไม่ออกแล้วเพราะว่ามันไปยึดถือจิตอยู่ ย้อนกลับมาดูจิต จิตเป็นยังไง ตรงไหนมันเป็นเรา มันรู้แล้วมันก็ดับรู้แล้วมันก็ดับรู้แล้วมันก็ดับไปอยู่แค่นั้นนะเกิดดับอยู่อย่างนี้อยู่ตลอดเวลา นะถ้าสติสัมปชัญญะไม่แข็งแรงพอมันก็ไม่เข้าไปเห็นความเกิดดับของจิต เพราะจิตมันเกิดดับอย่างรวดเร็วเร็วกว่ากายหลายเท่านะ นะทีนี้พอไม่เห็นความเกิดดับของจิต นะก็จะมีเราแช่อยู่อย่างนั้นนะมีเราที่กำลังไปเห็นขาที่กำลังปวด เห็นร่างกายที่กำลังเจ็บปวดอยู่อย่างนี้นะยึดถืออยู่อย่างนั้นทุกข์สาหัสสากรรจ์ นะพอหนักๆเข้าต่อให้ไม่มีอะไรให้ปวดมันก็ทุกข์ของมันอยู่อย่างนั้นนะจิตเนี่ยนะ ตื่นมามันก็ทุกข์แล้วนะเหมือนแบกโลกไว้ทั้งโลกไม่รู้มันทุกข์อะไร ทุกข์นั้นเป็นตัวเวทนานะเป็นโทมนัสเวทนา นะที่เกิดกับจิต จิตขณะนั้นเป็นยังไงย้อนกลับไปดูอ๋อมันมีโทสะกรุ่นอยู่ข้างใน โทสะที่เกิดก็มักจะเกิดร่วมกับกายที่มันเจ็บปวดนะมีอาการของโรคภัยไข้เจ็บอะไรเบียดเบียนบีบคั้นอยู่ นะ แต่นี้พอไปสังเกตดูอยู่บ่อยๆเข้า เห็นว่าอ้าวจิตรู้แล้วก็ดับรู้แล้วก็ดับได้เมื่อไหร่นี่ทีนี้มันจะอ๋อขึ้นมาเลยว่าอ้าว จิตก็ไม่ใช่ของเรา มันจะปล่อยจิตของมันเอง นะจิตก็ไม่ใช่ของเรานี่นะ ไม่มีเราอยู่ตรงไหนเลยนี่นาทีนี้ก็จะเศร้าโศกนะทีนี้ อะไรอาวรณ์ ยึดถือจิตมาตั้งนานเหมือนคนอกหักทำไมจะอยู่จิตก็ไม่ใช่ของเราขึ้นมาอย่างเงี้ยนะ เศร้าโศกเสียใจอยู่พักใหญ่ แต่ในสุดก็ยอมรับได้เองนะปัญญาเข้าไปรู้ไปเห็นก็ยอมรับได้เองว่า นะมันไม่ใช่เราจริงเนี่ยนะมันถึงจะวางลงไปได้สนิท นะ มันถึงจะเข้าไปถึงจุดอื่นอย่างเช่น นะ จิตเกิดอนิจจลักษณะอนิจจสัญญาขึ้นมาเกิดวิราคะ นะเกิดนิโรธะเกิดปฏิสักขะนะที่เราสวดกันนะการ นะการดับการ คลายความกำหนัดความเพลิดเพลินพอใจยินดี จิตเกิดการสลัดออกนะสลัดอะไรอ่ะสลัดทุกข์ ออกไปนะเห็นแล้วว่าความทุกข์กับจิตก็คนละส่วนกัน นะจิตเองก็ไม่ใช่ของใครเป็นธรรมชาติล้วนๆ ตัวโทมนัสเวทนาก็เป็นเจตสิกอย่างหนึ่งไม่ใช่จิตอย่างเงี้ยนะ นะเริ่มไปแยกขันธ์ห้าออกจากกัน เป็นขันธ์ห้าต่างตัวต่างทำงานก็จะรู้ว่าโอ้ขันธ์ห้านี่เป็นธรรมชาติล้วนๆ ไม่มีเราอยู่ในนั้นเลยถึงจะเข้าใจขึ้นมาจริงๆนะ ฝากไว้ สวดมนต์กัน